แป๊บนึงนะทุกคน ขอติดขนตาก่อนนะคะ จะได้มีแรงพูดคุย มีขนตาจะได้มีแรงพูดคุยกับทุกคน น่าจะได้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะทุกคน ขอแป๊บนึง แป๊บเดียวเท่านั้นสามารถพูดคุยกันเองรอหนูได้นะคะ จริงๆเราไม่มีอะไรเลย ก็แค่วันนี้กลับบ้านเร็วนะคะ จริงวันนี้ก็ไปอยู่กับที่บ้านมาไปทำบุญมาทุกคน วันนี้ได้ไปทำบุญมาแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงได้ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น ในชลบุรีร้านโปรดหนูนะคะ ก็คือว่า แม่ตามใจ เฮ้ยมันไม่ใช่นี่ แม่ตามใจพาไปกินนะคะ เพราะว่าเห็นหนูบ่นว่าอยากกินมาโดยตลอด แม่ก็เลยตามใจว่าโอเค วันนี้ไหนๆลูกก็กลับบ้าน ปกติไม่ค่อยได้กลับบ้าน ไม่ค่อยได้อยู่กับที่บ้านใช่ไหมคะ แล้วแบบพอโอเค อยู่บ้านอยู่กับที่บ้านแม่ก็เลยโอเคงั้นพาไป เราเดินไปเปิดแอร์ทีนึงได้ไหม ได้ เดี๋ยวเพิ่มอันนี้ขึ้น มีเพียงแค่เราสองคนก็เท่านั้น แค่ฉันแค่มาสบตาเธอ ใช่ค่ะวันหยุดก็เลยอยู่กับครอบครัวนะคะ เติมหน้านิดนึง ไม่มีอะไรมาก ทุกคนน่าจะเห็นที่เขาประกาศ มัตสึริไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ปีนี้ได้อยู่กับเอิร์ธอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เราไม่เคย หนีจากกันได้เลย มันอาจจะฟังดูแปลกๆทุกคนแต่ว่า มันคือเรื่องจริงค่ะ ที่แบบหนูกับเอิร์ธไม่เคย หนีจากกันได้เลยสักทีหนึ่ง ลองเปลี่ยนนี่ก่อน ไม่ได้อะมันต้องเปิดอันนี้ เปิดอันนี้ นั่นแหละค่ะ หนูกับเอิร์ธไม่เคยหนีจากกันได้เลย อันนี้คือการสุ่มนะคะ สุ่มจากพี่เชอร์อุ้ยอยากเติมตรงเนี้ยมันลดอะ สุ่มจากคุณอาริกุลนะคะ คุณอาริกุลเป็นคน สุ่มให้ ว่าใครจะได้อยู่กับใครนะคะ นั่นแหละทุกคน ก็เลยเป็นกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ เสียดายมาก คือ จริงๆมันควรจะมีเวลาได้เตรียมตัวเยอะกว่านี้แต่ว่าหนูอะ จริงๆจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่มันลงตัวขนาดนั้นนะคะ เรื่องพวก กิจกรรมอะไรแบบนี้ก็ เล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะด้วยความที่ว่า กลุ่มเราอะ ทำหมี่ไก่ฉีก ซึ่งที่ทำหมี่ไก่ฉีกเพราะว่าหนูเป็นคนเสนอเพราะว่า หนูอะไม่เคยกินหมี่ไก่ฉีกมาก่อนเลยค่ะทุกคนแต่มันเป็นเมนูที่หนูอยากกินมาโดยตลอด สัปดาห์หน้าเราช่วยสู้ๆนะคะเสียดายไม่ได้ไปหาไม่เป็นไรนะคะใครที่มาหาได้ก็เจอกันนะคะ <laughs> ส่วนใครที่ไม่ได้ไปหาก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะก็ หนูอยากกินหมี่ไก่ฉีกมากๆแต่หนูไม่เคยได้กินเลยทุกคน <laughs> หนูไม่เคยได้กินเลยแบบไม่เคยได้กินเลย แล้วทีนี้ แบบว่าหนูก็รู้สึกว่าแบบว่า ปีที่แล้วหนูเคยคุยกับเอิร์ธไว้ว่าถ้าปีหน้าเราได้อยู่ด้วยกันอีกอะไรเงี้ยจริงๆคุยกับพี่วีไว้ด้วยคุยกับพี่วีพี่จีไว้ด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบถ้าปีหน้าเราจะทำกันอีกปีนี้จะทำธีมแบบไทยๆเลยแบบ ทำทุกอย่างให้มันดูไทยๆไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งตอนแรกก็ยังไม่ได้แบบไปเวนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามาด้วยมีไก่ฉีกก่อนแล้วก็แบบหาเกมเล่นหานู่นหานี่จริงๆมันจะมีอีกกิจกรรมนึงแต่ว่าด้วยความที่ว่าแบบ เวลามันไม่พอก็เลยแบบว่าไม่มีอันนั้นใช่ไหมคะ นั่นแหละ แต่ว่าหนูก็เลยแบบว่าคิดชื่อกลุ่มมาเป็น หญิงหกมีไก่ฉีก จริงๆมันคือ parody ของแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวแบรนด์หนึ่งนะคะ มันเป็นแบบ parody ของแบรนด์นั้นอะไรเงี้ย ซึ่งไม่รู้ว่ามันดูโอเคไหม แต่ว่าแบบก็ไปปรึกษาพี่เชอร์แล้วอะไรเงี้ย ก็คือเป็น parody เฉยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งร้านที่เราแบบจะพยายามจัดออกมา ก็จะพยายามทำให้ได้ แบบเป็น feel ร้าน บะหมี่ ข้างทาง เลยที่แบบว่าจะเป็นแบบโต๊ะแบบโต๊ะเหล็กเก้าอี้แดงอะไรแบบนี้เลยแบบเป็น feel นั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีมุมไว้ให้ทุกคนได้แบบว่าถ่ายรูปด้วยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะจัดเป็น feel แบบว่าอยู่ข้างถนนประเทศไทยเลยอะไรประมาณนี้ ถ้าทำได้จะพยายามทำให้มันถึงที่สุดค่ะ ก็มันคือ parody นะคะ <laughs> ชื่อกลุ่มมันก็เลยเป็นแบบนั้น แล้วก็โปสเตอร์ทุกอย่างมันก็เลยเป็นประมาณนั้น เพราะว่าอยากได้ feel parody รู้สึกว่า ทุกปีก็ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปีนี้ก็มีความพิเศษอีกหลายอย่างมากๆที่พวกหนูก็กำลังเตรียมกำลังทำอยู่ เพราะว่า แบบว่าเอาแบบบอร์ดเกมมาให้เล่นในบูธดีไหม จริงๆมันก็ เยอะแยะมากมายมากๆ มีธีมชุดไหมอันนี้ก็กำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่ค่ะ แต่ว่าเราจะมีใส่ ผ้ากันเปื้อนแบรนด์ เรา ก็คามีฮูป2 ปีแล้วดีใจที่ได้กับคามีฮูปไม่เปลี่ยนเลย ว่าฟันเดียวหนูจะหายไปนะ นั่นแหละค่ะ แล้วด้วยความที่ว่าแบบว่าหนูไปนั่งดูทุกกลุ่มแล้วทุกกลุ่มเขาไม่ทำอาหารคาวเลย แล้วหนูอะ รู้สึกมาทุกๆปีเลยว่า พอมันไม่มีอาหารคาวหรือไม่มีอาหารคาวที่แบบว่ามันสามารถกินแล้วอิ่มเลยจริงๆ โดยที่ไม่ต้องแบบว่าไปซื้ออย่างอื่นแล้วอะทุกคน ก็คืออันนี้แหละที่รู้สึกว่า มันเหมาะที่จะทำอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบว่า เอ้ย มีไก่ชิงนี่แหละ คือแบบ the best ซึ่งเราแบบว่าเพิ่ม แบบว่าเขียน ที่กล่องให้ ซึ่งกล่องมันเป็นกล่องแบบว่า กล่องพลาสติก นะคะ เราก็จะเขียนให้ทุกคนได้ตรงข้างกล่อง <laughs> แล้วก็โอมากาเสะที่ทุกคนพูดถึงนะคะ ซึ่งอันนี้ราคามันจะมีแบ่งเป็น2แบบเนาะ ซึ่งราคามันอาจจะสูงมากๆ สูงไม่ มันอาจจะสูงเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆอันนี้หนูก็ยังไม่ได้ประกาศไปนะคะ แต่ว่าก็จะเล่าให้ทุกคนคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมหรืออาจจะมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็คือจะแบ่งเป็น2ราคานะคะ เป็นโอมากาเสะมันจะเป็น1ต่อ1เป็นโอมากาเสะไก่ฉีกนะคะ เป็นเมนูหมี่ไก่ฉีกที่รังสรรค์โดย member ของตัวเองนะคะ member อาจจะแบบว่าใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้คุณได้แบบทานเพื่อที่จะให้มันพิเศษยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้ต่างคนต่างเตรียมมาเองเนาะ ก็โดยที่หมี่ไก่ฉีกโอมากาเสะเนี่ยจะได้เป็น feel 1ต่อ1ที่ได้เข้ามา ในร้านโอมากาเสะลับๆนะคะ ที่ ให้ member เป็นคนรังสรรค์มาให้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นหมี่ไก่ฉีกอยู่แล้ว แต่อาจจะมีท็อปปิ้งเพิ่มเติมเสริม หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเสริมที่ member แบบอยากจะให้ หรือว่าอยากจะรังสรรค์มาให้นะคะ โดยที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถ เลือกได้ ก็คือมันจะมี2ราคานะคะ ราคาหนึ่งก็คือเป็น ขอคิดจำนวน ticket ก่อน <laughs> ราคาหนึ่งจะเป็น50 ticket นะคะ ได้คุยเป็นเวลา ได้ร่วมอยู่ในกิจกรรมนี้ประมาณ 3 นาทีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น10 ticket นะคะ โดยที่ จะได้ เอ้ย100 ticket นะคะ100 ticket จะมี50 ticket กับ100 ticket นะคะ โดยที่อันที่เป็น100 ticket เนี่ย ทุกคนจะได้รับโพลารอยด์ที่เป็น two shot ด้วยกัน ไปนะคะ โดยที่ member สามารถเขียนให้ด้วยได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็กำลังไปคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มอยู่ว่าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมให้ทุกๆคนอีกนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องลองมาดูอีกทีนึงว่าจะเป็นอะไรกันแน่นะคะ ทุกคนยังไงก็ ฝากด้วยนะคะทุกคนแสดงว่าทุกคนก็จะได้ เพราะมันจะมี2ราคาค่ะ ก็เป็น2แบบเนาะ เป็นอะไรที่แปลกๆใหม่ๆดูแล้วก็ลองมา ซึ่งแบบที่100 ticket จะได้อยู่ร่วมในกิจกรรมประมาณ5นาที ค่ะ แต่จริงๆแบบโพลารอยด์สามารถเลือกเป็นแบบวิดีโอได้นะคะ จะเลือกระหว่างเป็นโพลารอยด์หรือเป็นวิดีโอก็ได้ ซึ่ง member จะรับแค่นิดเดียวนะคะต่อ1วัน เลยอาจจะหรืออาจจะมีรอบเดียวไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ที่ราคามันสูงเพราะว่า คุณภาพกับสิ่งที่จะได้รับกลับมาคือมันก็สูงมากๆจริงๆ มันคือเทียบเท่ากับงานจับมือรอบพิเศษเลยค่ะ ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันคือเทียบเท่ากับงานจับมือ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษกว่ามากๆ หนูก็พยายามที่จะใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้แบบว่าแฟนๆได้รับอะไรกลับไปที่เยอะกว่าเดิมด้วยค่ะ จริงๆก็ไม่อยากให้ราคามันสูงขนาดนี้เหมือนกันเนาะก็ จริงๆพวกหนูก็ปรับเปลี่ยนราคาแล้วก็คุยกันเรื่องราคากันมาเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่ากลุ่มพวกหนูคือตั้งใจไม่อยากให้ราคามันสูงเกินไปเลยจริงๆ เพราะว่าแบบว่า คือก็อยากให้มันเข้าถึงได้ทุกคนก็เลยมีจริงๆมันก็เลยมีโอมากาเสะในสองแบบมาด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ หนูอยู่ที่บูธทุกวันครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีสิทธิ์ค่ะ เล่นเกมกับพวกเราก็ได้ค่ะ มีเล่นเกมด้วย มีอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะ จริงๆเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่มันจะมีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะ มีกลับเข้ามา เพิ่มเติมอะไรเงี้ยพี่นึกจะเป็นไก่ฉีกปับทุบค่ะ จริงๆก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ จริงๆแล้วมันคือแบบนั้นเลยค่ะ ก็สามารถ คุยได้ ใช่ค่ะ ส่วนพวกวิดีโอ greeting หรือว่า คลิปวิดีโอหรือว่าของ special อะไรอย่างเช่นถ่ายรูปเซลฟี่นู่นนี่นี่นั่นนะคะ พวกหนูกลุ่มหนูจะไม่ได้มีแบบว่า เป็นแบบ selling เลยนะคะ กลุ่มหนูจะเป็นเล่นเกมแล้วจับฉลาก ถ้าชนะก็จับฉลากแล้วก็เป็นลุ้นว่าข้างในจะได้รับอะไรค่ะ อย่างเช่นข้างในจะได้รับเป็นถ่ายวิดีโอถ่ายนู่นนี่นี่นั่นนะคะ ก็เน้นมาที่เล่นเกมได้เลยค่ะ ถ้าเกิดทุกคนอยากจะถ่ายคลิป มันคงจะเป็น feel คล้ายๆกับ ตอนที่กลุ่มพีจีเล่นตักจีครั้งที่แล้ว ครั้งก่อนๆหน้านี้อะไรอย่างงี้ ที่แบบเล่นเกมแล้วก็ได้รับนู่นนี่นี่นั่นไปอะไรแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ จะมีทำกันเองเลยไหมครับ ต้องรอดูค่ะ จริงก็อยากมาเล่าแค่ประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก ไปมัตสึริปีนี้ปีแรกเลย หืม จริงเหรอ บะหมี่ได้เยอะไหม หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้เยอะของทุกคนคือเท่าไหร่ ก็คิดว่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ วันหนึ่งมีบะหมี่ไก่ฉีกกี่ชุดหรอ ไม่อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่า คือถ้าบอกทุกคนก็ไม่รู้ว่า คนจะมาซื้อเยอะไหมหรือมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกมแม่เหล็กเป็นยังไง <gasps> Totally forgot about this เดี๋ยวหนูจะเอาขึ้นมาโชว์ทุกคน ทุกคนรอหนูตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมคะ สักแบบ2 นาทีหนูขอวิ่งลงข้างล่าง ไปหยิบน้องมานิดนึงได้ไหมคะ หนูมีอยู่ที่บ้านเพราะว่าหนูสั่งมา <laughs> แต่ว่าจริงๆเราจะใช้ของเอิร์ธแต่ว่าไม่แน่อาจจะใช้อันนี้ด้วย เดี๋ยวมานะคะทุกคน